ค่ะมื้อนี้เราสิมาตอนกิ่งบักซีดาเฮาไว้นี่ล่ะ บักซีดากิ่งนี่ต้นน้อยๆนี่ล่ะสิมาตอนไว้ซื้อมาอุ้ยยุงคนยุงหลายขนาด ฝนตกแล้วยุงหลายหลาย เดี๋ยวเราจะ รีดใบเพิ่นออกนำ ให้เพิ่นแตกกิ่งเพิ่ม เป็นฝรั่งไส้แดงอโยธยาเด้อค่ะทุกคนซื้อมาแล้วก็ ปลูกไว้ได้หลายเดือนแล้วเด้อนี่ เพิ่นก็ออกดอกหลายรอบแล้วเราก็เด็ดออกนะคะแต่ว่ารอบนี้บ่ได้เด็ดเบิ่งแต่เพิ่นร่วงเอง เพิ่นบ่ทันได้ออกบ่ให้เพิ่นบ่ทันได้อยากให้เพิ่นเป็นหมากอะนะคะ ว่าสิตอนกิ่งนี้ไว้นี่ค่ะทุกคน ตอนกิ่งนี้ไว้ เพราะว่า จั่งใดเราก็ต้องตัดออกเพราะมันเพิ่นจะสูงเกินไปมันบ่มีน่าจะมีกิ่งฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งเด้อค่ะ มันกำลังสิแตก ตอนกิ่งนี้ได้กิ่งหนึ่ง แล้วก็กิ่งนี้นำก็ได้สองกิ่งเลยเด้อค่ะทุกคนตอนก็ได้เหลือไว้แค่กิ่งเดียวก็พอ ให้เพิ่นแตกใหม่ข้างล่าง เพราะว่าเพิ่นมันแบบคล้ายๆว่ามันเป็นเหี่ยวๆเป็นยาวๆนะคะ ตอนไว้เลยดีกว่า เราจะใส่ เพิ่นอาจจะติดยากเด้อค่ะได้ยินว่า คนที่เคยตอนเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าฝรั่งไส้แดงนั่นค่อนข้างจะติดยาก ติดหางยากอะเราก็ลองเบิ่ง บ่เสียหลายดอกค่ะแม่นว่าเพิ่นบ่ติดเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็สิแตก คันเราคว้านปุ๊บ เพิ่นก็สิแตกยอดออกให้เรา ข้างล่างเลยค่ะทุกคนลองเบิ่งแล้วเดี๋ยวเป็นถ้าเป็นฝรั่งปกติเด้อค่ะเด้อ เราสิใช้ ว่านหางจระเข้เด้อค่ะในการเร่งราก ว่านหางจระเข้ในการเร่งรากเพราะว่าเคยลองมาแล้วได้ผลอยู่เด้อค่ะ เราก็จะคว้านกิ่งก่อน อันนี้เดี๋ยวเราจะมัดทีหลังก็ได้เนาะ เอากิ่งใดก่อน กิ่งน้อยก่อนเนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่งลองเบิ่งค่ะทุกคน ตอนไว้ไปเทื่อ แต่ขยายเพิ่มถ้าเพิ่นออกหลายคันบ่ออกก็บ่เป็นหยังค่ะบ่เสียหลายค่ะ เพราะว่าจั่งใดเราก็ต้องตัดยอดนี้ออกอยู่แล้ว เราอยากได้ให้ต่ำกว่านี้เนาะค่ะเนาะ คว้านเพิ่นแล้วก็ ขูดเยื่อเจริญออกเด้อค่ะทุกคน แกะก่อน เพราะว่ากิ่งเพิ่นยังอ่อนอยู่แกะได้สามารถแกะเปลือกได้อยู่ แกะแล้วก็คว้าน ขูดเยื่อเจริญออกแหน่จักหน่อย เพื่อที่ว่าเพิ่นสิได้เอาอาหารน่ะมาเลี้ยงตรงตุ่มเรา สิบ่ได้เอาอาหารไปเลี้ยง เพิ่นสิบ่ได้ส่งไป ทางนี้เนาะค่ะเนาะตัดการส่งอาหารลำเลียงอาหารเพิ่น อันนี้ตุ้ม เป็นขุยบักพร้าว เฮาแช่น้ำไว้คืนหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามายัดใส่ถุง ถุงประมาณนี้ล่ะค่ะ ถุงน้อยๆ บ่ต้องใหญ่คัก ผ่ากลาง แล้วอันนี้เฮานี่ ว่านหางจระเข้นะคะ เฮาจะทาแผลเลย เดี๋ยวเฮาจะควันไว้สองอันก่อน เดี๋ยวเฮาจั่งสิมาหุ้มทีเดียวเด้อค่ะทุกคน ทาไปเลย ใส่เชือกฟางสองเส้นนะคะทุกคน <coughs> มัดบนมัดล่าง เดี๋ยวเฮาจะเฮ็ดข้างบนก่อน เพราะว่าอาจจะเฮ็ดง่ายกว่า นี่เด้อค่ะทุกคน กล้องก็อยู่ไกลเติบอยู่เด้อ หุ้มตรงกลางเลยค่ะ จั่งซี้เลย แล้วก็มัดบนมัดล่างเลยค่ะทุกคน มัดให้แน่นเด้อค่ะ อย่าให้ตุ้มเฮามันเคลื่อนไหวได้ มันเคลื่อนได้เดี๋ยวฮากมันจะขาดเวลามันออกฮากแล้ว ก็ตัดออกค่ะ ก็มัดอันล่างนะคะ มัดอันล่าง ต่ำลงมาหน่อยหนึ่ง แน่นๆ คือกัน อุ้ยแม่ ลื่นไถลเลยค่ะ ประมาณนี้ เรียบร้อยค่ะทุกคน ประมาณนี้ล่ะ กิ่งนี้เฮาย้านมันหัก เฮาก็เลยต้องโยงไว้ใส่กับตัวนี้ไว้จักหน่อยค่ะทุกคน เพราะว่าเสี่ยงอยู่ เพิ่นว่ากิ่งเพิ่นเล็กแฮง กิ่งเพิ่นน้อยแฮง ลองเบิ่งค่ะ ติดตามผมไปนำกันว่าเพิ่นจะออกฮากให้เฮาบ่ ลองเบิ่ง จั่งใดเฮาก็ต้องตัดถิ่มเนาะค่ะเนาะ ดีกว่าเสียประโยชน์ไปเปล่าๆ ก็เลยเอามาลองมาตอนไว้นะคะเด้อ เฮาก็สิได้ต้นเพิ่มไปอีก ไปนะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ให้เฮานำเด้อค่ะเด้อ ไร่แสนฮัก เขมราฐบ้านเฮา ฮักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย